รีน่า วันนี้ฉันก็ว่าฉัน ถูกเปลี่ยนสีผมมาใหม่ ซึ่งฉันก็ ถือโอกาสดีๆก็ เดี๋ยวจะพา เอ็งไป บ้านเก่าของฉันที่เคยอยู่กับน้องแล้วก็ อยู่กับพ่อแม่นะน้องสองคน ใช่ ชื่อ มิโอกะยุตะปะจำ ไม่รู้อะ จำไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ก็ เปลี่ยนไป ที่รู้ว่าไปเอารถก่อนโอเคไหม โอเคจะมาตามนายอยู่ โอเคนั้นทันวิ่งมาเลยนะ เดี๋ยวมันก็บินไปเลยฉันบินไปเลยละกันนะ <laughs> ฉันบินไปแล้ว งั้นไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง เผื่อว่ามันจะบานรกหรือเปล่าไม่รู้ แหละ ไปกันเลย ขึ้นมา ตามไปทันตามไปทัน มันจะอยู่ตรงไอ้ตรงแถวฟาร์มอ่ะ ใช่ใกล้ๆฟาร์มแต่ว่ามันอยู่บนภูเขาไง ใกล้ฟาร์มแต่อยู่ตรงนี้ ใกล้ฟาร์มแต่อยู่บนภูเขา เองก็น่าจะรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนและมันอยู่ตรงไหน ก็ พาไปนะไม่ต้องห่วง รู้ที่ที่มันอยู่อยู่แล้ว แล้วเป็นบ้านอยู่หลังเขาเลยหรือเปล่าฉันจำไม่ได้ครับจำไม่ได้แล้ว ยูตะกับ มิโอเขาน่าจะแบบ เขาน่าจะแบบว่าที่กินแล้วเพราะว่าอยู่กันได้ยังไงก็ไม่รู้สองคน อยู่กันไม่รู้ แต่ว่าพ่อแม่เนี่ยแหละ ที่เขาเรียกว่าไงเขาเรียกว่า ซื้อบ้านที่อยู่ตรงนั้นแล้วพวกเราก็มีซื้อบ้าน แต่ฉันก็ไปอยู่บ้านอยู่เองอ่ะใช่ ฉันซื้อบ้านอยู่เองแล้วก็ฉันก็แบบเขาเรียกว่า ไม่รู้ว่ามันจะเรียกยังไงอ่ะแต่ที่รู้ก็คือ มันคล้ายๆกับ เราไปซื้อบ้านเก่าแล้วเราก็ ให้เราอยู่ที่นั่นกับน้องๆอ่ะนะใช่ อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ ในขับรถดีๆได้ไหมก็ได้ ที่เราผมม่วงทั้งคู่เลยนะ เขาไม่ได้อยู่ตรงฟาร์มนะ มันอยู่บนภูเขาที่รู้ว่ามันอยู่ใกล้ฟาร์มนะจ๊ะ ใช่แล้วมันอยู่ใกล้ฟาร์มเอ้ย มาทำไมนะตรงนั้นเฮ้ยเขาไม่ได้มาฆ่าใคร เขาเทาโฮไปแล้วก่อนเขาต้องรีบไปแล้ว แล้วมันเจอนี่ เขาต้องรีบไปแล้ว มาแล้ว มาเจอแล้วมา นี่ มีหมู่บ้านจะรกหรือเปล่านะที่นี่มันเป็น แล้วขับแบบนี้ไปแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าขับไปทางนู้นสิ มาเลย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 ไป ต้องไปเป็นยากุซ่าใช่ไหมใช่ใช่ต้องไปเป็นยากุซ่า ใช่ นายได้บอกว่าที่มันมีบ้านอยู่บนภูเขาแล้วมันอยู่ใกล้ๆถึงเรา บ้านหลังนั้นใช่ไหมอ๋อฉันรู้จักอยู่ บ้านคุณอะไรไม่รู้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่ามันแบบว่า บ้านมันอยู่แถวๆนั้นแต่มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ฉันไม่ค่อยจำได้แต่ลองไปสำรวจดูแล้วกัน เฮ้ยโอ้โห ไปดีกว่า แถวนี้แหละ นายคิดว่ามันแถวแถวนี้เหรอฉันคิดว่าไม่น่าใช่นะนี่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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าฉันเห็นมันมีน้ำพุด้วยนะ แถวนั้นมันมีน้ำพุใช่ไหมอาจจะเคยมาอยู่ฉันมาเที่ยวกับพ่อแม่แล้วก็เห็นบ้านร้างอยู่ เฮ้ยผมรู้ว่า น่าจะเป็นบ้านที่ทิ้งมาแล้วก็ไปซื้อบ้านใหม่ บ้านที่ ใครไม่รู้ ไม่รู้ว่ารีบไปกันเถอะเออ ตรงหัวใจนั่นเห็นไหม ถ้าไม่ให้อยู่ในไหนหัวใจอ่ะ อ๋อนี่ไง ใช่ไหม ยังไงฉันเห็นน้ำพุแล้ว บ้านมันจะอยู่อีกนิดนึงถัดจากน้ำพุไปนิดนึง แล้วเราจะลงมาตรงนี้ใช่ไหม แล้วเวลาเราแบบว่า เราเลี้ยววันนี้เลยเหรอเนี่ย บ้านมันอยู่ไหน ว่าได้ไงบ้านอยู่นู่น นายเจอแล้วเหรอ อ้าวแล้วเวลารถออกอะรถออกยังไงอะ ถ้าเราเอารถออกก็ฉันก็จะไม่เข้าใจนะ คือเขาเอารถออกยังไง นี่บ้านเก่าฉันนี่บ้านเก่านายแล้วจะว้าเข้าไปแล้วแกว้าเข้าไปเหรอ ใช่ฉันว้าเข้าไป โอ้บ้านรกบ้านรกมาก บ้านรกมากเลยอ่ะ ฉันตอนนั้น แต่ว่า คือพ่อแม่เพราะว่า อุ้มปอแบบว่าแล้วก็มาอยู่เนี่ย แล้วก็แบบ ก็ไปซื้อบ้านตรงนั้นอยู่อ่ะจะไม่ค่อยรู้ว่า แต่ว่าตอนนี้บ้านรกมากบ้านรกมากนี่มีตุ๊กตาเป็ดด้วย ตุ๊กตาเป็ดมีตุ๊กตาเป็ดด้วยโอเค ตุ๊กตาเฮ้ยมีรถด้วยรถอะไรเนี่ยรถอะไรเนี่ย เฮ้ยฉันเจออะไรด้วย ได้เจออะไรเหรอ ฉันเจอเหมือนกับ ตุ๊กตาเป็ดสองตัว นั่นเป็นตุ๊กตาเป็ดสองตัวเหรอใช่ ตุ๊กตาเป็ดที่ฉันเคยเอาอาบน้ำนี่ไงตุ๊กตาเป็ดสองตัวนี่ไงตุ๊กตาเป็ดสองตัว เฮ้ยต้องไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำอ่ะ ห้องน้ำมันก็แบบ นี่ไงห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นี่เหรอวะนี่ใช่ห้องน้ำเหรอเฮ้ยนี่ไงรถของพ่อฉันที่เป็นเบอร์เก่าเฮ้ยแบบว่าเป็นแค่ทะเบียนของพ่อฉันรถตอนนี้พ่อฉันก็ เสียไปแล้วนะนี่ชักโครกแบบตอนนั้นชักโครกเก่าเก่าอะ แล้วก็นี่มันเป็นที่แบบว่าที่อาบน้ำเข้ามาดิ อยู่ไหนอะ หากินไม่เจอ อยู่ไหน ดีน่าอยู่ไหนดีน่า ฉันอยู่นี่มานี่มานี่มานี่ฉันเจอห้องน้ำนี่มันเป็นนี่ มันเป็น แกเข้าไปอีกแล้วเหรอ มานี่เลยนี่ รถของพ่อฉัน แล้วก็ แล้วข้อเก่าๆแล้วก็ แล้วก็ฝักบัวอาบน้ำอ่ะบ้านฉันก็มีแค่นี้แหละมันอยู่ตรงที่ทุรกันดารอ่ะ ก็ไปไหนแล้วเนี่ย แกเข้าไปในบ้านอีกทำไม แกเนาะอยู่ไหนเนี่ย เอ้าไปไหนแล้วฉันไม่รอแล้วฉันจะกลับบ้านแล้ว โอ้ยรอฉันด้วยรอฉันด้วยไม่กลับบ้านแล้วเหรอ ใช่กลับบ้านแล้วออกมาเถอะเร็วๆไปไหนมาก็ไม่รู้ว่าเร็ว ไปเร็วๆเข้าไปอีกแหละ เข้าไปไง ไม่รู้ละ ไหนเนี่ย ขึ้นมา ขึ้นรถมาดิไม่ขึ้นมาล่ะ ขึ้นมาดิไม่ขึ้นล่ะ ขึ้นรถ โอเค ได้ละ ไม่รู้ว่าขึ้นได้เปล่าเฮ้ย เขาขึ้นกันอย่างนี้เหรอเมื่อก่อน เพราะว่าไม่น่าใช่ขึ้นแบบนี้ น่าจะแบบ น่าจะเสื่อม เพราะว่าเราต้องลงมาทางนี้ไงว้า นี่ไง มาได้ละ ว่าเดี๋ยว what the hell what ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่นะ เอารถออกมา ช่วยฉันด้วย แล้วรถจะทิ้งไว้นี่เลยเหรอ โอ้รถที่ของใครก็ไม่รู้ออกมาเถอะเร็ว เร็ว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  เราต้องหาอะไรมา เราต้องหารถบางคันมา เข้าใจว่ารถปะ แต่ฉันเข้าใจว่ารถแต่ฉันไม่เข้าใจว่าอะไรคือนั่นแต่ที่รู้ก็คือ ต้องหารถก่อน รถอย่างนั้นเหรอ รถก็จะเป็นแบบ เอาคันนี้ไหม นี่ไง คันนี้เลยเหรอใช่คันนั้นแหละ นี่ นี่ไงได้แล้ว ไอ้บาทนะไฟฟ้าเต็มเลยเดี๋ยวเอารถไม่ไปฝากลุงนะนั่นดีกว่า โอ้ บ้านเก่าก็อย่างนี้แหละ ยายก็ไม่มีคนที่กันมาแล้วก็ได้มีเงินตอนนี้ พอเก็บเงินมาได้ก็แบบ ก็เก็บเงินมาได้ ก็แบบ ก็เพราะอะไรอ่ะ แล้วก็ซื้อบ้านใหม่ดิ ก็จะที่ซื้อบ้านใหม่ งั้นเหรอยังกันเนาะ ใช่แล้วอ่ะ ไปดีกว่า ไปกันเลย ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่โอ้ฟัง รถเอ็น นี้ก็นี้เป็นที่ เห็นแค่วันนั้นปะ ใช่ฉันก็เห็น ในเรือก็ไม่เห็นที่ตั้งโดงเลยแหละ แต่ว่าอันนั้นน่ะเป็นรถอะไรรู้ไหม รถอะไร มันเป็นรถ เรียกว่ารถอะไรอ่ะ นี่คือรถ ให้ขายเลยอ่ะ ให้ขายเลยโอ้ขอบคุณนะ เราต้องขายแล้วเนี่ยใช่ขายรถให้ได้ด้วยฉันไม่เอาเงินหรอก โอ้ยบ้านฉันยังของรกเหมือนเดิมเลยอ่ะไม่ก็จะอันนี้เลยเท่าไหร่เลยห้องมันแบบ เขาเรียกว่าไงวะ ห้องมันจะรกมากๆแล้วไม่เคยสะอาดเลยสักครั้งเพราะฉันเล่นตอนนั้น เล่นต้องดึงหัวตุ๊กตามันดึงกันแล้วมันโอ้ หนักหนักหนักมากมากแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วไปนอนดีกว่า แกจะไปนอนไหม ก็จะไม่สมบัติตรงแถวนี้ เอาเถอะรีบตามมาแล้วกันฉันจะนอนละ เทมาเร็ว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  มันอยู่ไหนวะ นี่ไงมานี่ โอเค โอเค บายละ ชิมนอนก่อน ไปนอนแล้วนะ เจอกัน วันนี้ฉันได้ไปเที่ยวบ้านมันมาด้วยดีใจมากๆที่ได้อยู่กับเพื่อนที่ดีๆแบบนี้ ไปเข้าไปนอนได้เวลานอนละ ไม่ได้มันไปอาบน้ำนอนหรือไงวะ อาบน้ำดีกว่า โอเค แค่นี้แหละ เสร็จแล้ว ชุดนี้แล้วกันโอเคนอนละ อุ้ยลืมอาบน้ำกันดีกว่า เย่บ้านฉันยังอยู่ดีเหมือนเดิมแต่แค่บ้านรกไปหน่อย ไม่สะอาดเลยเนาะฉันนอน โอเคเอ้ยอยู่ตรงไหนห้องฉันอยู่ไหน สวยไปหมดแล้วห้องฉันนอนละ ตาตาตาตุ้ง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  ตุ้งตุ้ง ฉันได้จิตสำนึกว่า ไทกะกับริน่า มันไปไหนกันนะมันไปดูบ้านเก่าของไทกะกันเหรอโอ้เรื่องนี้ต้องตามไปดูหน่อยแล้ว